ขอยินดีต้อนรับทุกคนนะครับกลับเข้าสู่หยิบหนังมาคุย อี พี ใหม่ของ DrinkBeforeFilm ต้องขอยอมรับเลยว่าห่างหายกันไปนานเหลือเกินนะครับ และในขณะนี้ผมก็ได้ว่างกลับมาทำคลิปแล้ว และในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงภาพยนตร์ สาม เรื่องด้วยกัน โดยใน segment แรกก็จะเป็นการรีวิวธี่หยดภาคสองแบบสั้นๆนะครับ กับความเห็นส่วนตัวของผม ส่วนใน segment ที่สองผมก็จะมาพูดถึงความเป็นไปได้ของธี่หยดภาคสามกับ direction ที่ผมอยากจะเห็นในหนังภาคต่อไปว่ามันควรจะไปในทิศทางไหน ส่วนใน segment ที่สามผมก็จะมาพูดถึงภาพยนตร์เรื่อง Terrifier ภาคสาม กับให้เหตุผลว่าทำไมคุณควรที่จะไปดู หรือควรที่จะไม่ไปดูภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ และผมก็จะมาเล่าประสบการณ์การชมภาพยนตร์ Terrifier ภาคสอง ในโรงที่ต่างประเทศด้วยครับ ในขณะนี้เราก็ได้อยู่ในเดือนตุลาคมกันแล้ว ผมก็ขอถือให้คลิปนี้เป็น Halloween Special ของช่องเลยนะครับผม สำหรับธี่หยดสองเนี่ย position ตัวเองเป็นหนังแนว Action Horror แบบเต็มตัวแล้ว จะต่างจากภาคแรกที่จะเป็นหนังสยองขวัญเพียงอย่างเดียวนะครับ ซึ่งผมมองว่าธี่หยดสองเนี่ยมาถูกทางแล้ว นอกจากนี้เนี่ยหนังภาคนี้ก็ยังมี pacing หรือการดำเนินเรื่องที่เรียกได้ว่าดีได้เลยนะครับ คือเวลาคุณดูเนี่ยคุณจะไม่รู้สึกเบื่อเลย นอกจากนี้เนี่ยมันยังเป็นหนังที่ย่อยง่ายด้วยนะครับสำหรับคนที่อยากดูอะไรที่ไม่ซับซ้อน แต่มันก็ไม่ได้เหมาะกับทุกวัยนะครับ เพราะว่ามันยังมีความรุนแรงแฝงอยู่ในภาพยนตร์เรื่องนี้ ที่ผมพูดถึงความย่อยง่ายเนี่ยผมยึดโยงไปถึงกลุ่มคนที่ชอบฟังเรื่องผีแบบไทยๆ อย่างเช่นใน The Ghost อย่างเงี้ย คุณก็จะเอ่อเข้าใจเรื่องบริบทต่างๆในหนัง อย่างเช่นการที่ตัวละครเข้าไปในดงขโมดเพื่อไปตามล่าปอบตาพวงนะครับ ซึ่งมันจะมีความเชื่อแบบไทยๆที่คุณจะเคยได้ยินในเรื่องเล่าทาง The Ghost พวกนี้มาใช้เป็น plot device ในการดำเนินเรื่องนะครับ ซึ่งก็เดาทางได้ อีกสิ่งหนึ่งที่ผมชอบในภาพยนตร์เรื่องนี้นั่นก็คือการที่เขาสร้างตัวละครสมทบที่มีสีสัน ถึงแม้อาจจะไม่ได้มีมิติหรือมีความสำคัญมาก แต่ว่าเขาก็เป็นตัวสร้างความเฮฮาให้กับหนังได้พอสมควรเลยครับ แต่คนที่ไม่พูดไม่ได้เลยนั่นก็คือคุณณเดชน์ คุกิมิยะในบทของยักษ์นะครับ ซึ่งผมต้องยอมรับเลยว่ายักษ์เป็นตัวละครเอกที่เด่นแล้วก็เป็นตัวที่แบกหนังเรื่องนี้ไว้ตั้งแต่ต้นยันจบเลยก็ว่าได้ แต่คนที่ไม่พูดไม่ได้เลยนั่นก็คือน้องนีน่าณัชชาพโดวัน น้องเขาเป็นอีกหนึ่งในนักแสดงที่เก่งมากนะครับ เก่งตั้งแต่ผมไปดูตากลีเจเนซิสมาแล้ว แต่ที่สำคัญคือในธี่หยดสองเนี่ยน้องเขาเล่นเป็นถึงสองบทบาทด้วยกันนะครับ ทั้งบทบาทที่โดนผีเข้าสิงและบทบาทของคนปกติที่โดนผีตามไล่ล่าและน้องเขาต้องแสดงความกลัวออกมา ซึ่งน้องเขาทำให้ผมเชื่อได้ทั้งสองบทบาทเลย ก็ถือว่าเป็นดาวรุ่ง คนใหม่ในวงการภาพยนตร์ไทยเลยก็ว่าได้นะครับ อีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้ผมรักภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าไปใหญ่เลย นั่นก็คือการที่ครึ่งหลังของหนังเนี่ยมีการ reference หนังคลาสสิกไม่ว่าจะเป็น The Shining ของ Stanley Kubrick หรือ Evil Dead ของ Sam Raimi นั่นเองครับ ซึ่งก็ให้ความรู้สึก nostalgia สำหรับเนิร์ดหนังอย่างผมมาก แต่ถึงจะมีสิ่งที่ชอบเนี่ย ส่วนที่ผมไม่ชอบก็มีนะครับ ตามที่ผมบอกไว้ว่าหนังเรื่องนี้มีความย่อยง่าย นั่นก็คือผมรู้สึกว่ามันมีความสูตรสำเร็จอยู่นั่นเอง แต่พอมีความสูตรสำเร็จเนี่ยมันก็มีการที่เราสามารถเดาทางได้ออกว่าหนังมันจะไปในทิศทางไหนนั่นเองครับ มันทำให้เซอร์ไพรส์หลายๆอย่างในหนังเนี่ยมันไม่ได้มีความมี Impact กับผมมาก เพราะผมเดาทางได้ค่อนข้างเยอะในระหว่างที่หนังดำเนินเรื่องไปเรื่อยๆ อีกสิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่าภาคแรกเนี่ยทำได้ดีกว่านั่นคือบรรยากาศและก็ความน่ากลัวครับ คือ jump scare ในหนังเรื่องนี้มีเยอะไหมก็มีเยอะครับ และทำให้ผมตกใจอยู่บ้าง แต่มันไม่ได้มีความรู้สึกถึงบรรยากาศที่สยองขวัญได้เทียบเท่ากับภาคแรก มันมีข้อความตุ้งแช่เกิดขึ้น แต่ผมไม่ค่อยสัมผัสได้ถึงความสยดสยองหรือความขนหัวลุกที่ผมเคยได้สัมผัสเมื่อดูหนังธี่หยดภาคแรกไปนั่นเอง ถ้าจะให้ยกตัวอย่างสิ่งที่ภาคแรกทำไว้ดีกว่าภาคนี้ ก็ต้องเป็นฉากในไร่ข้าวโพดครับ ฉากที่แม่ยักษ์หัวหลุดไล่ล่ายักษ์ในทุ่งข้าวโพด ซึ่งเป็นฉากที่ทำให้ผมเซอร์ไพรส์แล้วก็รุ้นระทึกไปกับตัวละครเป็นอย่างมาก อาจจะมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่ทำให้ผมรู้สึกติดขัดไปบ้าง ไม่ว่าจะเป็นการเกรดสี ยกตัวอย่างก็คือฉากที่หยาดแล้วก็คู่หมั้นของหยาดมาสู่ขอพ่อแม่ที่บ้านไร่ของหยาดนั่นเองครับ ซึ่งผมรู้สึกว่าการเกรดสีมันจะดูเหมือนละครไปหน่อย แล้วก็จะมีคอมพิวเตอร์กราฟิกในบางฉากครับที่ผมรู้สึกว่ามันน่าจะปรับปรุงให้มันดีขึ้นกว่านี้ได้ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยธี่หยดสองก็เป็นภาพยนตร์ที่ดูบันเทิงและก็ดูสนุกสำหรับผมนะครับ ก็ถือว่าภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยมอบสิ่งที่ผมต้องการได้เกือบทุกอย่างเลย ยกเว้นความน่ากลัวที่ภาคแรกได้ทำเอาไว้ได้ดีกว่า อย่างไรก็ตามเนี่ยอย่าลืมไปสนับสนุนธี่หยดสองกันในโรงภาพยนตร์นะครับผม มาต่อกันที่ความเป็นไปได้ของธี่หยดภาคสามกันเลยครับ เดี๋ยวขอยืมภาพ fan art จากเพจเทพเจ้าคอนเนโตมาเป็นพื้นหลังนะครับผม เมื่อประมาณ สาม วันก่อนเนี่ยทางเพจโกดังหนังได้ลงบทสัมภาษณ์ของผู้กำกับธี่หยดหรือคุณคุยทวีวัฒน์วันทานะครับ โดยในบทสัมภาษณ์เนี่ยเขาได้พูดถึงความเป็นไปได้ของธี่หยดสามดังนี้ ตอนนี้ผมเปิดบริษัทเป็นของตัวเอง ผลงานที่กำกับของผมก็ยังเป็นแนวทางสยองขวัญที่ผมถนัด แต่จะผสมผสานกับแนวทางอื่น ผมอยากทำหนังสนุกให้เหมาะกับคนดูคนไทย งานใหม่ของผมได้ดูในปีหน้า ส่วนงานอื่นๆ ตอนนี้มีหลายค่ายติดต่อให้ผมไปกำกับ แต่ผมก็ต้องดูว่าเรื่องของบทจะเหมาะกับผมมากแค่ไหน ส่วนธี่หยดสามเนี่ยเป็นเรื่องของผู้ใหญ่คุยกัน และไม่ได้อยู่ในแผนงานของผมในเวลานี้ ก็จะสามารถสรุปได้ว่าธี่หยดภาคสามเนี่ยอาจจะหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ แต่ถ้าหากว่าธี่หยดภาคสามเนี่ยได้เกิดขึ้นจริงๆแล้ว ผมก็มีไอเดียที่ผมอยากจะมาแชร์ให้ทุกคนได้ฟังกัน โดยสิ่งที่ผมอยากจะเห็นในธี่หยดภาคสามเนี่ยก็น่าจะเป็นการทำ time jump ไปยุค แปดสิบ นะครับ ตามที่เรารู้กันว่าธี่หยดภาคสองเนี่ยดำเนินเรื่องหลังจากภาคแรกไปสามปี มันก็จะไม่แปลกที่ภาคสามเนี่ยอาจจะดำเนินเรื่องให้หลังไปสักห้าปีเป็นอย่างต่ำเพื่อที่จะไปเล่าเรื่องใน setting ยุค แปดสิบ ต้นๆ อีกสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะเห็นในธี่หยดภาคสามถ้ามันเกิดขึ้นจริง ก็น่าจะเป็นการไปโฟกัสที่กลุ่มตัวละครใหม่ หรือครอบครัวใหม่ที่อาจจะโดนปีศาจหรือผีตัวใหม่เนี่ยตามรังควานครับ คือผมมองว่าเรื่องราวของครอบครัวยักษ์เนี่ยกับผีชุดดำได้จบลงไปแล้วในภาคสองอย่างสมบูรณ์ ผมเลยมองว่าถ้าจะให้ครอบครัวของยักษ์มาทรมานอีกรอบจากการรังควานของผีตนอื่นเนี่ยมันจะดูจำเจเกินไป ส่วนตัวละครพ่อแม่พี่น้องของยักษ์ที่เหลือเนี่ยก็อาจจะมาปรากฏตัวในบท cameo ไม่ก็มาในบทสมทบก็ได้ แต่ยักษ์ก็ยังต้องเป็นตัวละครหลักของแฟรนไชส์นี้ อีกสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะเห็นในภาคต่อเนี่ยก็คือการ balance ความสยองขวัญแล้วก็ความแอคชั่นให้มันสมดุลกัน และถ้าหากหนังชุดนี้จะยังมีภาคสี่ภาคห้ามาต่อเนี่ยผมก็อยากจะแนะนำว่าอย่าไปกลัวการกำจัดตัวละครดั้งเดิมหรือ Legacy Character เนี่ยทิ้ง ผมมองว่า Legacy Character เนี่ยเมื่อรอดไปเรื่อยๆในภาคต่อๆไปมันก็จะกลายเป็นความจำเจ และมันก็จะเดาทางออกว่าตัวละครนี้นี้ยังไงก็จะรอดแน่นอน Legacy Character ในที่นี้เนี่ยผมไม่ได้พูดถึงยักษ์นะครับ เพราะยักษ์เนี่ยยังไงก็ต้องเป็นตัวดำเนินเรื่องหลักในแฟรนไชส์นี้เหมือนเดิม มาต่อกันที่ Terrifier ภาคสามกันเลยครับ ก่อนอื่นผมขอขอบพระคุณ Night Edge Pictures ก่อนเลยในการใจดี เอาภาคสามนี้มาฉายที่ไทยนะครับ เพราะตอนแรกผมนึกว่าจะไม่เข้าฉายแล้ว อย่างที่ผมบอกไปในต้นคลิปว่าทำไมบางคนถึงควรดู และบางคนถึงไม่ควรดูภาพยนตร์เรื่องนี้ ผมจะเปรียบเทียบง่ายๆ ถ้าหนัง slasher อย่าง Scream หวีดสุดขีด หรือหนัง slasher เรื่องอื่นๆเนี่ยยังทำให้คุณคลื่นไส้หรือเวียนหัวได้ Terrifier ไม่เหมาะกับคุณครับ เพราะแฟรนไชส์หนังอย่าง Terrifier เนี่ยมีความรุนแรงถึงขั้น maximum ตามที่เขาได้โปรโมทกันในออนไลน์เลยนะครับ ไม่ใช่เรื่องหลอกลวงนะ ถ้าคุณยังไม่เชื่อผมเนี่ย ผมจะแนะนำให้คุณไปฟังรีวิวจากคุณเอมม่า ยูทูบเบอร์จากช่อง Spooky Astronaut ได้เลยนะครับ เธอเล่าว่าขณะที่เธอได้ชมภาพยนตร์ Terrifier ภาคสามเนี่ย มีผู้ชมเป็นลมถึงสองคนในโรงที่เธอดูเลย เธอเนี่ยก็ต้องเข้าไปช่วยคนที่เป็นลมทั้งสองคนนั้น ซึ่งมีคนหนึ่งเนี่ยเกิดอุบัติเหตุจนหัวแตกเลยนะครับผม ผมก็มีประสบการณ์ส่วนตัวของการดูหนัง Terrifier ภาคสองในโรงเหมือนกันเมื่อย้อนกลับไปในปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ คือตอนนั้นผมก็ยังอยู่ในอเมริกาอยู่ แล้วขณะนั้นผมก็เบื่อแล้วก็ไปเห็นข่าวที่ว่าหนัง Terrifier ภาคสองเนี่ยทำเอาคนต้องถูกส่งเข้ารถโรงพยาบาลเลย ผมเลยสงสัยว่าภาคสองเนี่ยมันจะทำได้โหดกว่าภาคหนึ่งได้ขนาดไหน ผมเลยตัดสินใจไปดูภาพยนตร์ Terrifier ภาคสองในโรงภาพยนตร์แถวบ้านนะครับ แล้วพอเข้าไปในโรงเนี่ยผมก็ต้องตกใจเพราะว่าคนเนี่ยเข้าไปดูภาพยนตร์เรื่องนี้กันเยอะมาก เพราะภาพยนตร์ Terrifier ภาคที่แล้วเนี่ยเป็นกระแสไปทั่วอเมริกาเลย แม้กระทั่งรัฐที่ผมอยู่เนี่ยที่ไม่ได้เป็นรัฐที่ progressive หรือหัวก้าวหน้าอะไร ยังมีคนไปดูภาพยนตร์แนวนี้อยู่ ถือว่าเป็นปรากฏการณ์ที่ผมจะไม่ลืมเลย ในขณะที่ชมหนังเรื่องนี้ในโรงเนี่ยผมได้นั่งข้างๆสองสามีภรรยา และข้างหลังของผมเนี่ยก็จะเป็นสองสาววัยรุ่น ขณะที่พวกเราดูไปเนี่ยผมก็จะได้ยินเสียงคนสบถให้กับความรุนแรงที่เกิดขึ้นในภาพยนตร์เรื่องนี้ จนกระทั่งเมื่อแต่ละคนได้ลุกออกจากที่นั่งเมื่อหนังจบเนี่ยผมจำได้ว่ามีคนวิ่งเข้าไปอ้วกในห้องน้ำของโรงหนัง ผมกับหญิงสาววัยรุ่นสองคนก็มองตากันอย่างเลิ่กลั่กแล้วก็คิดในใจว่าเออแม่งของจริงว่ะ เพราะฉะนั้นเมื่อคุณกลัวเลือด หรือไม่ชอบเห็นอวัยวะฉีกขาดเนี่ย ผมขอเตือนอีกครั้งว่า Terrifier สาม ไม่เหมาะกับคุณนะครับ แต่ถ้าคุณเป็นคอหนังโหดเนี่ย ภาพยนตร์ Terrifier ภาคสาม ก็จะโดนใจคุณอย่างแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นการที่จะต้องตรวจบัตรก่อนที่จะเข้าชมภาพยนตร์เรื่องนี้ในไทยนะครับ รวมถึงประสบการณ์ตรงของผม และก็นักรีวิวคนอื่นที่ได้ไปดูภาพยนตร์เรื่องนี้มาก่อนแล้วด้วย จะย้ำอีกครั้งว่าภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยจะเถื่อนแบบโดนใจคุณอย่างแน่นอน และก็เป็นประสบการณ์ไม่กี่ครั้งที่คุณจะได้ชมภาพยนตร์อินดี้เรื่องนี้ในโรงภาพยนตร์ที่ไทยนะครับ Terrifier ภาคสาม มีกำหนดฉายรอบสนีคตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมถึง หก พฤศจิกายนครับ และจะฉายจริงทั่วประเทศตั้งแต่วันที่ เจ็ด พฤศจิกายนนี้เป็นต้นไปนะครับผม ก็มาถึงช่วงจบคลิปของเราแล้วนะครับ เป็นไงบ้างครับ ใครได้ชมภาพยนตร์ธี่หยดสองมาเรียบร้อยแล้วก็สามารถมาคอมเมนต์กันได้ใต้คลิปนะครับ ส่วนใครที่อยากจะไปดู Terrifier ภาคสาม ก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับ ว่าอยากไปดูเพราะอะไร ตอนนี้ DrinkBeforeFilm ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ